เราแต่งงานกันแล้ว
ฉันไม่ชอบผู้ชายคนนี้
เธอแย่งแฟนฉัน ปิว ปิว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
โทรงานมาฮาก่อน
กับช่วง
ติ่งไปทั่ว
ติ่ง
วันนี้เรามาติ่งกันที่ไหนกันคะแม่
สยามพารากอนค่
สยามพารากอนค่ะ
เอ้ยออกนอกสถานที่แบบนี้ต้องมาทำอะไร
ะ มาชมรอบ premiere เนาะเป็นแบบว่าก่อนที่จะ
เออ
on air จริงของละครเรื่องวิมานสีทองจากช่องวันค่ะ
ใช่ มีใครแสดงนำบ้างคะเรื่องนี้
เรื่องนี้มีนักแสดงนำโดยพี่ฟิล์มค่ะ แล้วก็เดียน่า แล้วก็จะมีนาน่า แล้วก็พี่เจี๊ยบ
ก็เรียกว่าตัวเต็งตัวตึงกันทั้งนั้นเลย เรื่องนี้นะคะเราได้เห็นตอนวันงานเปิดตัวช่องวันไปแล้วเนาะวิมานสีทองเรื่องราวมันแบบเหมือนรีเมคมาหรือเปล่านะหรือว่ายังไงเอ่ย
ถามคุณอยู่ได้เลยค่ะ
เพราะว่าอายุขนาดนี้เขาน่าจะแบบรู้แล้วไงว่า
น่าจะได้ดูเวอร์ชันก่อนปะ
เวอร์ชันแรกมาแล้วหรือเปล่าในจากประสบการณ์ว่าไงคะคุณยู
ก็เป็นเรื่องที่เหมือนแบบว่ามีเคยทำมาแล้วเนาะแล้วก็ ตอนนั้นน่ะเป็นชื่อวิมานตุ๊ดๆเนาะ
วิมานอะไรไม่รู้เหรอ
วิมานอะไรวิมานเมฆ วิมานเมฆแต่ว่า
แล้วจะตื่นทำไม
เออ
ให้ดูเป็นความลับให้ดูเป็นความลับ
อ๋อ โอเค
แล้วก็เหมือนแบบมาปรับให้มันเหมาะเข้ากับยุคนี้ก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นวิมานสีทอง
อ่า
สีทองต้องพารากอนฮอลล์เท่านั้น
ใช
แล้
่
มันก็ต้องแน่อยู่แล้ว
วอันนี้ก็ ย้อมทั้งพารากอนฮอลล์ให้มันแบบเป็นวิมานสีทองเลยจ้า เรื่องนี้คาดหวังอะไรมั่ง
โหเรื่องนี้ต้องแบบความปังความดังเทรนทวิตเตอร์อันดับหนึ่งในไทยและ global เท่านั้น
ต้อง คือต้องแซบอะ
ต้องแซบ
ต้องแซบเท่านั้นอะ
เพราะพี่ฟิล์มบอกว่าไงแม่
เพราะว่าพี่พิมบอกว่าถ้าให้แบบ scale of แบบ0 ถึง 100แล้วก็คือสตาร์ทที่100เลย
ว้าว
นะ
ไม่ได้ไม่เริ่มจากศูนย์ด้วย100 เลยใช่
ไม่เริ่มจากศูนย์ อยากเห็นความแซบเอาแม่ว่าไง
ฉันหวังว่าพี่ฟิล์มจะกลับตัวกลับใจได้เร็ววัน
โอ
อยากให้พี่ฟิล์มเป็นคนดี
้
แม่ คือรวบสามพี่น้องขนาดนี้จะกลับตัวกลับใจได้ไงก่อน
หรือเขามีเหตุผลในการรวบตึงสามคน
กูว่ามี แน่นอน
ไปโดนหักอกเหรอ
เพราะว่ามาแก้แค้นหรือเปล่า
โอ้ย
อ่ะ
มาแก้แค้นหรือเปล่า
พูดไม่ได้คันปาก ไหนคะคนอายุเยอะที่เคยดูว่าไงคะ
อ๋อ ก็ไปดูกันดีกว่าครับ
เออถูกต้องตอนนี้เราก็มาดูตอนแรก
ถูกต้อง มาดูตอนแรกเลยโฮงานกันมาแบบจุก
ถูก
เอาไม่ทำงานกัน
ๆไม่ทำงานก็เลยต้องลากเจ้านายมาด้วยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวโดนด่าอีก
ใช
เขาจะได้
<laughs>
่
รู้ไงว่าเรามาทำงานกันจริ
อ๋อ
ง
โอเคค่ะไปดูกัน
ได้
ก็ไปดูกันเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราค่อยออกมาเมาส์มอยกันว่าเป็นยังไง
เลยไหม จ้ะ
โอเค
ค่ะไปเลย โอเค
ครับผมฝากด้วยครับ
<laughs> อยากให้พี่ฟิล์มฝากละครเรื่องนี้หน่อยค่ะว่ายังไงต้องดูอะไรยังไงบ้าง
ก็ อยากฝากวิมานสีทองนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนนะครับนอกจากจะได้เห็นความแพรวๆของภูมิเล่นแล้วก็จะมีความเผ็ดร้อนที่มันอยู่ในนี้แล้วก็มีอรรถรสอื่นๆที่มันซ่อนอยู่ข้างในนะครับก็สามารถดูได้ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 นทางหน้าจอช่องวัน31นะครับก็ฝากทุกๆคนด้วยนะครับ
spoil ความแพรวๆนิดนึงว่าขนาดไหน
จาก0ถึง100ก็จบที่100
อุ้ยต้องดูแล้ว อยากให้พูดว่า Hold งานมาฮาก่อนเป็นชื่อช่องค่ะ Hold งานมาฮาก่อน
Hold งานมาฮาก่อนก็คือหนีงานมาฮาก่อน
ใช่ใช่นี่โอเคนะอ่ะ1 2 3 Hold งานมาฮาก่อนเย้
สวัสดีค่ะ
ครับผมชื่อยูจีนะครับเล่นเป็นนฤชาในเรื่องวิมานสีทองครับ
character ในละครเป็นยังไงบ้างคะ
character ก็จะเป็นคนที่เรียกว่าคล้ายๆคนดีในเรื่องแล้วกันครับที่คอยปกป้องนางเอกเพราะว่ารักนางเอกแล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าอบอุ่นแต่ว่ามันก็จะมีความแบบคล้ายๆเห็นแก่ตัวนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของผู้ชายก็ต้องมีขิงกันอยู่แล้วแหละเนาะ
แสดงว่าเป็นคู่แข่งพี่ฟิล์มหรือเปล่า
ใช่แล้วครับ คิดว่าหน้าผมผ่านเป็นคู่แข่งของพี่ฟิล์ม
ไปได้เลย
โอ้ไปไหน ออกไปเลยใช่ไหม
ไปแข่งคู่กันได้เลย
คำสีเลยคำพูดทำให้คิดไปได้ไกลมาก
สูสีสูสี อยากให้ฝากละครหน่อยค่ะ
ครับผมก็ฝาก เอ็นดูตัวละครนฤชาด้วยนะครับแล้วก็เรื่องวิมานสีทองนะก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนผมในเรื่องด้วยแล้วก็คอยมาช่วยผมแล้วก็ FC ที่กำลังจะดูด้วยนะครับผม
ก็เดี๋ยวอยากขอให้พูดชื่อช่องหน่อยค่ะ
1 2 3
Hold งานมาฮาก่อน
วันนี้เราได้ดูเรื่องวิมานสีทองกันเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกหลังดู
ว้าว
ถ้าคุณดูคุณก็จะว้าวเหมือนที่พี่ว้าวพี่บอกเลยว่าคุณจะเห็นฟิล์มธนภัทรในอีกแบบอีกรูปแบบนึงเลยอะแล้วคุณจะเห็นฝีมือเขาอะเอาจริงพี่ไม่ได้ตามเขามานานเนาะแต่บอกเลยว่าหลังจากดูเรื่องเนี้ยพี่ว่าเขาคือนักแสดงที่มีฝีมือคนหนึ่งเลยอะคุณจะเห็นเขาเล่นเป็นภูมิเรศใช่ปะแต่จริงๆพี่ว่าเขาเล่นเป็น3คน แล้วบอกเลยว่าในแต่ละคนที่คุณเห็นคุณจะเห็นเลยว่ามันไม่เหมือนกันเลย เชื่อพี่เถอะดูแล้วคุณจะรักเขารักทั้งภูมิเรศและรักทั้งฟิล์มธนภัทร รักพี่ฟิล์มนะคะ
โอเคค่ะ
น่ารักค่ะ อ๋อโอเคค่ะ ก็คือหลังจากดูแล้วก็คืออยากเป็นน้องเล็กเลยค่ะ ถึงแม้จะเป็นพี่ใหญ่ก็ตามนะคะ แต่ก็อยากเป็นน้องเล็กค่ะ
ชอบไหมเป็นไหมอยากเป็นอะไร
เป็นชอบ
ใช่ไหมคะ
เป็นทาทองแทนก็ได้
ชอบพี่ภูมิพูดค่ะค่ะขาขาค่ะ แต่บุคลิกลักษณะการแสดงของพี่ฟิล์มนี่ก็คือเรามั่นใจมากว่าจะต้องทำออกมาได้ดีมาก อย่างตอนแรกเนี่ยเราก็ดูรู้แล้วว่าบุคลิกแต่ละช็อตที่จะเข้ากับ พี่น้องแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แล้วคุณก็ลองมาดูแล้วกันว่าเขาจะ มีวิธีการเข้าหาน้องแต่ละคนอย่างไรบ้าง
พอดู EP แรกจบแล้วมีอะไรอยากบอกพี่ฟิล์มไหมคะ
อยากบอกพี่ฟิล์ม
เอาจริง ๆ เลยใช่ไหม
เอาจริงได้เลยค่ะ
พี่ฟิล์มที่พี่รักฟิล์มอ่ะไม่ใช่เพราะฟิล์มหล่อเนาะแต่เพราะฟิล์มฝีมือของฟิล์มต่างหากและหลังจากดู EP 1พี่บอกเลยว่าพี่รักฟิล์มมากขึ้นไปอีก ฝีมือฟิล์มไม่ธรรมดาเลยในแน่มากธนภัทร
สำหรับพี่ก็คือมั่นใจในตัวพี่ฟิล์มเลยว่าจะต้องทำออกมาได้ดีที่สุดแน่นอน
โอเค เป็นยังไงบ้างคะกับบรรยากาศงานวันนี้
บรรยากาศวันนี้ รู้สึกดีมากอะค่ะ ได้มาเจอพี่ฟิล์มเนาะเพราะว่าคือมันเป็นงานเรียกว่าคือมันเป็นการรวมพลคนรักพี่ฟิล์มอะค่ะวันนี้เพื่อที่จะมาดูมาแล้วก็มาส่งกำลังใจให้พี่ฟิล์มกับละครเรื่องแรกของปี
รู้สึกดีค่ะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ เพราะว่าเดินทางมาไกลมากค่ะ มาจากตราดเลยนะคะ เพื่องานนี้โดยตรงเลยค่ะ แล้วก็อบอุ่นแล้วก็แบบรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็น่ารักมากค่ะ
ใช่ ใครเห็นใครก็หลงรักผู้ชายคนนี้ ขอ recap เล็กๆ น้อยๆกับ ซีรีส์เรื่องวิมานสีทองนิดนึงหน่อยนะคะ
ภูมิเล่ตาแป๋วแหววมากค่ะ แค่นี้เลยสำหรับวันนี้นะ พี่โฟกัสอยู่แค่นี้จริงๆ
คุณบุคคลเดียวพอคือตามนั้นเลยคือแบบ ไม่รู้จะบรรยายยังไงอ่ะคือดีมาก
คือเรื่องการแสดงไม่เคยห่วงเลยอะค่ะ เพราะว่าพี่ฟิล์มเอาอยู่พี่ฟิล์มแบบตีบทแตกทุกบทอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่เรารู้สึกวันนี้ก็คือแบบ เขาน่ารักน่ารักมาก คือใครจะคิดว่าภูมิเล่แบบว่าใจร้ายนี่ทีมมัมหมีภูมิเล็กนะคะ ภูมิเล็กเป็นเด็กดี
คือเขาตีบทแตกคือสามสาวเนี่ยต้องเสร็จเขาแน่ๆใช่ไหม
แค่ EP แรกก็เคลิ้มกันทุกคนแล้ว
แซ่บมาก อันนี้รบกวนฝากละครกับแฟนๆหน่อยได้ไหมคะแบบชวนมาดูว่าละครเรื่องนี้ดียังไง
ก็จะบอกว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะต้องติดตามแน่ๆเลยนะคะแล้วก็จะไปชวนเพื่อนมาดูด้วยค่ะเพราะว่ามัน พลาดไม่ได้นะคะ
ก็ทุกคน ไม่เคยผิดหวังกับผลงานของพี่ฟิล์มอยู่แล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องแรกของพี่ฟิล์มในปีนี้ซึ่งเดี๋ยวจะมีเรื่องต่อๆไปอีกด้วยเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มต้นจาก วิมานสีทองก่อนเพื่อที่จะติดตามแล้วก็สนับสนุนพี่ฟิล์มแล้วก็คือรอดูเรื่องที่2แล้วก็เรื่องที่3ในปีนี้ต่อไปด้วยค่ะ
ปีนี้คือหายคิดถึงเลยนะเพราะว่า3เรื่องจุกๆ
3เรื่องจุกมากแต่ละเรื่องคือแบบพลิก character ของเขาเลยแต่ละเรื่อง
จบไปแล้วกับการดู
EP แรก
ซีรีส์เรื่องวิมานสีทองเป็น EP ที่1เป็นยังไงบ้างคะน้องโย
แซ่บมากเอาดีๆป้าไม่เคยเห็นพี่ฟิล์มแซ่บขนาดนี้มาก่อนตอนดูเรื่องอะไรนะกฎแห่งแรงกฎแห่งรักดึงดูดอะ ตอนนั้นอะก็ว่าแซ่บแล้วนะอันเนี้ยแซ่บยิ่งกว่าค่ะ ฉีกทุก character ฉีกทุกหน้ากระดาษ
จริง
กินเรียบ
กินเรียบ
กินเรียบเลยค่ะพี่ฟิล์ม
EP แรกก็เก็บแทบจะครบทุกคนแล้วนะ
อย่าใช้คำว่าแทบแม่ครบทุกคน
และตกทุกคนได้แล้ว
ตกทุกคนเลย
แต่ชอบสายตาเขานะเวลาเขาจะหวานเสน่ห์เขาจะ
นี่ตาปิ๊งปิ๊งป่ะ
ตาแบบนี้หรอ
ไม่อันนี้ตากู
ไม่ใช่ค่ะคุณอยู่
คือแบบ ไม่เคยคิดเลยว่าผู้ชายคนหนึ่งจะแบบกวาดได้ทั้งบ้านขนาดนี้เหลือพี่ตุ๊กดวงตาแล้วล่ะใช่ไหม ถ้าจะกวาดด้วยเนี่ยแล้วคือเหมือนแบบว่าคือเขาก็มีวิธีการเข้าหาผู้หญิง3คนแบบ3แบบเนาะซึ่งเหมือนแบบ
เลย
แล้วเราก็รู้สึกว่าเรา FC น้องเล็กด้วยตอนนี้นะในละครนะ
ในใจนะ
ในใจ เพราะว่าเหมือนแบบเขาแบบอุ้ยดูแบบทำอาหารมาอะไรเนี้ยโอ้ย น่ารักตะมุกตะมิตัวเล็กกระปุกกระปิก เสร็จแล้วรู้สึกสงสารในใจแล้วเพราะว่า น้องเล็กเพราะว่า EP เนี้ยที่ได้มาดูในโรงภาพยนตร์เนี่ยนะที่พารากอนเนี่ยรู้สึกว่า มันเป็นการแบบล้างแค้นแบบดุเดือดแบบสับ
เหมือนแบบล้างครัว
แบบ
ล้างครัว
เก็บครบ
เอาให้ล่มจมกันให้หมด
เหมือนแบบ คือตายกันไปข้างหนึ่งเลยแล้วไม่คือแล้วละครเรื่องนี้คือมันแบบว่าเร็วมากแล้วคือตอนนั่งดูอยู่ในโรงหนังเนาะก็คือเหมือนแบบยังไง react ไม่ได้ <laughs> นั่งจิกขา
ทำไมจะเรียกไม่ได้ยายนี่เรียกฉ่ำเลย
เออ
จิกนั่งจิกขาเหมือนแบบไม่เราออกเสียงไม่ได้เราจะไปรบกวนคนอื่นเขาไงเออ
เมา เมาเลยนั่งอยู่ข้างกันเยนี่ค่ะ
อ่ะ
react ตลอด
react ตลอดทำเป็นเหมือนแบบว่าเหมือนนั่งดูบนโซฟาที่ออฟฟิศเล่ย
ใช
เดี๋ยวฉันว่านะเขาจะต้องสะกิดแม่แม่
เออไม่มึงอย่าเพิ่ง react เนาะ
อย่าเพิ่ง react เนาะ
มึงเก็บไว้ก่อน
คนมันเยอะ
แต่ว่าฉันชอบประโยคนึงของพี่คุณหนึ่ง
ว่าไง
ที่คุณอามาเตือนว่าอย่าเชื่อใจใครง่ายๆนะ และคุณหนึ่งบอกว่า
แต่
ว่า
ต้อง รู้จักกันมานานแล้วก็ต้องเรียนรู้เรื่องนี้หนึ่งไม่พลาดหรอกค่ะนี่
นี่
แต่เดินตามพี่ฟิล์มไปค่ะ
นะ แล้ว
เดี๋ยวก็รู้ค่ะไม่พลาดเดี๋ยวก็รู้
กูงงมากกูงงมาก
เดี๋ยวรู้กัน
เขาถือว่ามันเป็นโอกาสไงเป็นโอกาสที่เหมือนแบบเปิดมาแล้วจะได้เรียนรู
ที่จะเรียนรู้เหรอ
ก็เป็น
้
feel ไอ้นี่ไงความคิดนักลงทุนน่ะ พอโอกาสเข้ามาก็คว้าไว้ก่อนเลยไง
แล้วตอนแรกคือเหมือนแบบยื่นอะไรนะยื่นไพ่ให้ใช่ป่ะ
ยืนไพ่ยืนไพ่
เออยังไม่
แล้วเหมือนแบบอะไรมึง
เออ
<laughs> เอาอะไรมาให้ไม่เอาไหมทิ้งไว้ตรงนี้แหละสุดท้ายยังไงลงไปเก็บ
ลงไปเก็บค่ะ
ตอนแรกอะฉันยังคุยกับโยอยู่เลยว่าเฮ้ยเธอไพ่นั้นอะมันมีนัยยะอะไรหรือเปล่าโยบอกว่าก็เป็นราชินีไงแบบว่าเป็นแบบโพดำไง
ตอนแรกก็คิดว่าควีนเหมือนกัน
ใช่ตอนแรกก็บอกว่าเป็นราชินีที่สูงส่งไงแม่เพราะว่าเป็นโพธิ์ดำด้วยแต่แพ้คิงไงแม่เย้
มึงตีความขนาดนั้นเลย
คุยทุกมันก็ลึกเนาะ
ตีความลึกเลยสรุป
เหรอ
ใช่ใช่
ไม่มีอะไรค่ะ
ไม่มีอะไร
สรุปแค่เขียน180 ล้านอยู่หลังไพ่ขนาดแหละ
180
ขอโทษด้วย
เออ
คิดเยอะไปเอง
ขอโทษด้วย
ที่เยอะเออ
คิดเยอะไปเองหรือพี่ฟิล์มจะบอกเป็นไหนๆว่าถึงเธอเป็น queen เธอก็แพ้ king ฉันจ้ะ
ใน
แล้วตอนที่เขาเดินไปแบบตกลงดีลกันน่ะ
อ่ะ
กูนึกว่าเขาแต่งงานแล้ว
เออก็จริงก็จริง
เออใช่
ซีนด้วยกันนะ
พวกฉันเดาเลยนะว่าแบบว่าตอนที่แบบว่าคุณ
ประกาศแต่งเลยวะ
คุณหนึ่งกับใครนะคุณภูมิ
คุณหนึ่งกับคุณภูมิ
อืม
ไปดิวรับกันจับไม้จับมือนึกว่าประกาศแต่งชัวร์ค่ะ
เออ
นึกว่าจะเร็วขนาดนั้นแล้ว
เร็วเกินนะเอาดีถ้าเป็นเรื่องจริงอ่ะ
ไม่แต่ถ้าแต่งกันเลยอ่ะมันก็จะเป็นในเรื่องของเชิงธุรกิจปะ
เออ
แบบ
มัน
ก็จริงก็จริง
แต่ง
ดิวกันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่มันก็ดีลกันง่ายเกินไป ก็ไม่ได้คุณภูมิเขาแพรวๆไง
อ้าวก็ใช่
เออ
แต่คุณหนึ่งดูมีอาการหึงคุณภูมิเล็กๆนะเพราะว่าตอนที่
ใช่
ไปจีจ้า
เดินไปในห้องน้ำไงเดินไปห้องน้ำอะไรล่ะ
กับน้องเล็ก
กับน้องเล็กเดินไปครัว
เดินไปห้องครัว
มาทำอะไร
มาทำอะไร
ทำไมไม่ให้คนอื่นช่วย
ทำไม
ทำไม
ทำมา
อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย
จริง
เออ
แต่นี้แสดงว่าเขาเริ่มมีใจปะ
มีแล้วค่ะ
โอ้ต้องมีตั้งแต่เดินกลับไปแบบ
มีแล้ว
หลงหลงหลง
เรียนรู้แล้ว
หลงตั้งแต่180ล้านแล้วค่ะ
หลง อุ้ย
ช็อปอันนี้ช้อปปิ้งเล็กๆนะ
ก็ช่วยงานไง
ใช่
180ล้านอะ
เขาอาจจะแบบว่าสู้ด้วยตัวคนเดียวมานานไงเป็นหัวหลักของครอบครัว
เชิญไปกินข้าว
พอมีคนที่
พอมี มาดูแลมานู่นนี่นั่นก็เริ่มโอ๊ยใจอ่อน
อันนั้นวันนั้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันเดียวนะ
อ่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแค่วันเดียว
ก็จริงก็จริงก็ตกมาตาย
นะมึงเก็บ ตั้งแต่พี่ยูเลย
ไม่ไหวเลยเนาะ
อะไร
มันอย่างเงี้ย
แล้วช่วยบอกหน่อยเถอะว่าเป็นฝ่ายถูกกระทำตอนไหน เอางี้
อ่อน อ่อน
เอาลงเลยตอนไหน
ตอนนี้
น่าสงสารตอนไหน เรามาเดาเนื้อเรื่องแบบแกล้งๆดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปมันจะเกิดเรื่องราวอะไร
ก่อนไปอะ
เอาก่อนไปไหน
แพ้ผู้ชายนะคะอีกแล้วอะ
อุ้ย
พูดตรงๆแบบ
ไม่ไหวเลย
พูดรอบสามมานะวันเนี้ย
ไม่แต่จริงๆอะในกฎแรงดึงดูดอะพี่ฟิล์มก็พูดนะคะนะ
ใช่
แต่ว่าไม่บ่อย
วันนี้มาฉ่ำเลย
อันนี้แบบถี่ถี่ยิบ แล้วบอกเลยนะทุกคนใครไม่ได้เข้าไปดูในโรง EP แรกกับพวกเรานะ
ค่ะ
ตอนพี่ฟิล์มพูดนะคะ ทุกประโยคอะเสียง ขึ้นมาเลย
ทั้งโรง
จริง โดยเฉพาะพวกเรา โดยเฉพาะเราค่ะนี่โดยเฉพาะเยนี่ค่ะ
เนี่ย
เยคนนี้ค่ะ
โอ้ยมึงจะเอาหมดเลยเหรอ
แพ้ผู้ชายพูดนะคะไง
นะคะแล้วน้องเขาส่งบทดีไง
เออ
อยู่ดีๆก็มืออ่อนเลยมือเปรี้ย
ป๋อเขาให้
พี่ฟิล์มพูดนะคะดูแบบดูหน้าแบบน่าสนใจ
อะไรอะกินไม่เป็น อ่ะ
ดูน่าเสน่หาพ่อลองพูดนะคะดิ
นะคะ
อันนี้อยู่ที่คนพูดปะ
เอาอยู่ที่คนพูดล้วนค่ะ
อยู่ที่เบ้าหน้าแล้วตอนเนี้ย
ไม่ใช่พี่ฟิล์มก็เหนื่อยหน่อยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยกให้หนึ่งคน
เรากลับมาดีกว่ามาเดาเรื่องดีกว่าแม่ว่าเนื้อหาต่อไปเนี้ยมันจะเกิดกลหนอะไรกันขึ้น
กลหนกลเวง
เออ
พี่ยูก่อนเลย
พี่ยูก่อนเลยค่ะ
โอ้ถ้าปูมาขนาดนี้คือใครที่ดู EP 1จะเข้าใจเลยว่า สับแน่ๆ ล้างแค้นฉ่ำๆตั้งแต่ตอนแรกทุกคนจะเป็นเครื่องมือล้างแค้นของคุณฟิล์มค่ะ แน่นอนฉันบอกเลย เรื่องนี้ไม่มีพลิกโผถ้าพ่อจะดวดเล่าแล้วบอกว่าครอบครัวมันทำให้ครอบครัวแล้วเธอต้องตายขนาดนี้ แกะปมเหมือนแกะเชือก
เฮ้ยต้อง support เขากูต้อง support เขากูพยายาม support เขาอยู่
ของฉันคิดว่าเรื่องที่พ่อเขาแบบว่ารับรู้ถึงการที่แบบ
โกง
โกง
เยอะต้องจั่วเป็นคำ
เกมอันนี้เกมปะ
เกมกูได้10
ปะ
คะแนนยังเนี่ย
ยังก็คือ
ต่อเลยแม่
ฉันว่าเรื่องการโกงเนี่ย พ่อของคุณหนึ่งคุณสองคุณเล็กอะไม่รู้เรื่อง
เออฉันว่า
ฉันว่าควรเป็นทนายความกับเลขา
เป็นไปได้เป็นไปได้
เพราะว่าดูเขามี something like that กันตอนที่เดินมาหาคุณหนึ่งในห้องทำงาน
จริงจริง
ฉันว่าต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งกับคุณเลขาแน่
อย่าไปไว้ใจไอ้ผู้ชายคนนี้นะฮะ ไม่รู้จักเขาเลย
ๆ แล้วตอนต่อไปเนี่ย ฉันคิดว่าพี่ฟิล์มน่าจะลุกคุณหนึ่งหนักเข้าไปอีก
ว้าว
คือ EP หน้าคือตัดจบเลยแต่งงาน
ทำให้ลุ่มหลงหนักยิ่งกว่าแบบว่าดีดน้ำมันพายใส่
เข้าตาเลย
โทษนะโทษนะ
เข้าด้วย
เอา
เข้าใจ
เขาขนตา
อ่ะของฉันหมดละ
พี่ไฟก่อนไหมหรือให้ฉันเลย
เอาพี่ไฟมี
อ๋อพี่ไฟมี
อ๋อคุณใหม่
กล้องเหี้ยอะไรอีกอะ
อ่ะของฉันนะฉันก็คิดว่าเดี๋ยว EP หน้าเขาก็จะแก้เขาก็จะเดินเกมแก้แค้นเขาแหละแต่ก็จะรู้คุณหนึ่งอ่ะหนักสุดเพราะว่าคุณหนึ่งเป็นหัวเรือไง
อืม อ่า อ่า
เป็นหัวเรือใหญ่ถ้าจะฮุบบริษัทหรือจะทำให้ล่มจมก็ต้องไปที่หัวเรือใหญ่ถูกไหมแต่เดียน่าเป็นคุณสองใช่ไหมก็จะรู้เริ่มรู้ทัน
อืม อืม
อืม
เพราะว่าบอกว่าอ่ะถ้าเขาแบบเข้ามาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
แบบว่า
จริงใจอ่ะเข้ามาจริงใจอ่ะทำไม
จริงใจ สกิบ้าแต่กูเหี้ย ต้องการความช่วยเหลือ โทษนะอยากเปลี่ยนชื่อเป็นพจนานุกรมตอนเนี้ยต้องหาคำให้พวกมึงแต่ละคนน่ะ
เออนั่นแหละก็เข้าถ้าเข้ามาจริงใจอ่ะจะมาช่วยแบบผิดๆโดยการแบบว่าเออมาให้คำมาให้แบบว่า180
อ่าอ่า อ่า
ล้านหลักไพ่ทำไมอย่างเงี้ย
อ่า
อุ้ยขอเพิ่มของพี่ฝ้ายได้ปะ
ได
ฉัน้ว่าการที่ คุณหนึ่งอะเสียเงิน180 ล้านไปอะเป็นเรื่องโมเมขึ้นมา
อืม
ไม่มีทรัพย์สินจริงหรือพี่ฟิล์มอะเป็นนักต้มตุ๋น
โอ
โอ้
ย
กาวเรื่องยากด้วย
กูว่าไม่ใช่อันนี้แค่ซื้อใจคุณหนึ่งเฉยๆ
อืม
คือแบบทำให้เขาประมูลได้จะได้ซื้อใจเขาให้เขารู้สึกไว้ใจ แล้วก็ชวนไปทำงานนี่ไงตามแผนละ
อืม
ให้เขาให้แบบเหมือนเข้าไป
เป็นที่ปรึกษาส่วนตัว
ใกล้ชิดให้ได้มากที่สุดอ่ะเพราะ
ให้เป็น
อืม
ว่าคุณหนึ่งเขาไม่ได้ไว้ใจใครง่ายๆไง
คนที่ไว้ใจ
อืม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 เป็นการซื้อใจ
เข้าใจปะมันก็ต้อง เออมันต้องมีเทคนิคในการเข้าหาคุณหนึ่งไงแต่อย่างแบบคุณเล็กอย่างเงี้ยน้องเล็กอย่างเงี้ยก็คือแบบอ่ะงุงงิงงุงงิง
อืมอืม อืม เอาอกเอาใจ
ทุกคน
แล้วก็คือแววตาสามคนนั้นก็คือ จะกินคุณภูตั้งแต่ใช่ไหม
ใช่คุณภูมิ
คุณภูมิตั้งแต่ตอนนั้นแหละ
อ่า
สามคนเลย
อืม ก็คือตกหลุมรักตั้งแต่เด็กว่างั้นเถอะ
ตั้งแต่เด็กๆใช
แล้ว
่
อืม
เขาใช้นี่ไงเรื่องแบบว่าเด็กข้างบ้านไง
ให้ไว้ใจเข้าไป
อ่า
เออให้
อีกไง
อ่าจริง
เออแบบรู้จักกันตั้งแต่เด็ก
เพราะถ้าเรื่องอื่นจะยังไม่ประกาศก่อนว่าเอ้ยฉันคือบ้านตรงข้ามนะฉันเป็นเพื่อนในวัยเด็กต้องเก็บไว้ก่อนมาเป็นแบบโนเนมใคร
อ่าอ่า อ่า เข้าใจ
มันจะเป็น feel แบบคล้ายๆกับว่ารู้พื้นมาก่อนอะว่าเป็น
ก็ไม่รู้
เออ
คนยังไงลูกเต้าเหล่าใครอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่แบบไว้ใจได้นะเธอเคยเห็นฉันตั้งแต่เด็กไงจ้าอย่างเงี้ยเออ
เราเคยเล่นด้วยกันนะอะไรอย่างงี้
เอออ่ะฉันน่ะก็คิดว่าในสิละครอะไรที่มันแบบว่าเล่าเร็วอย่างเงี้ย EP ต่อๆไปอะดราม่าแน่นอนค่ะ
อืม
ถ้ารักเร็วแสดงว่าเดี๋ยวเกลียดฉ่ำ
ความสุขจะผ่านไปเร็ว
ความสุขผ่านไปเร็วมากแล้วก็อย่างที่บอกเลยว่าแก้แค้นกันแบบฉ่ำมงแน่นอนแต่ว่าหลังจากเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่การโชว์ความแซ่บมากเท่าไหร่คือมันอาจจะเป็นโชว์กันแซ่บจนถึงแบบ
อืม
EP 3อะไรเงี้ยหลังจากแต่งงานอะหลังจากนั้นอะมันจะเป็นเรื่องของร้องไห้แก้แค้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วฉันรู้สึกว่า
อืม อืม
คุณภูมิอะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
คุณภูมิอะเขาค่อนข้างที่จะแค้นหนัก และแค้นเกินเบอร์
ทำแม่
พ่อ
ทำ
เขาตาย
ก็พ่อเขาก็ฝังหัวเขาไว้ด้วยไง
แม่เขาตาย เออประเด็นมันอยู่ตรงนั้นแล้วฉันก็เห็นด้วยกับใครนะที่เมื่อกี้ที่บอกว่า
อืม
พจนานุกรม
<laughs> พ่อพ่อพ่อไม่พ่อไม่พ่อพ่อเขาไม่ได้
ไม่นี่นี่
คนฉัน
เออพ่อเขาไม่ได้โกงใช่ไหมเพราะว่า น่าจะเป็นคนดีหน้าตาอย่างนี้
อืม ไม่ก็คือเขาเลี้ยงลูกมาเป็นคนดีทุกคนเลย
เออใช
น่าจะเป็นคนดี
่
แต่ถ้าเกิดว่าพ่อเขาอ่ะเหมือน
อืม
ทำเรื่องนั้นจริง ๆ ขึ้นมา
ฉันว่าไม่หรอกฉันว่าเป็นการเข้าใจผิดกันมากกว่า
อาจจะเป็นการยืมชื่อไปใช้หรือเปล่าท่นายไงทนายเขาอาจจะปั่น่อยู่ข้างหลัง
ใช ใช
ทนายชอบมีเอกสารสำคัญของผู้บริหาร
ใช
เพราะฉะนั้นใครที่มีเอกสารสำคัญของผู้บริหารนั้น
่
โปรดจงระวังไว้เดเด
ค่ะจะอยู่ในคุก
พวกมึงทุกคนเลย
ก็ดราม่าฉ่ำแน่เอางี้
ค่ะโอเค
ก็อ่ะถึงซีนที่ประทับใจ
โอ้โห มึงให้แล้วมึงให้ยืน
ซีนประทับใจคือซีนมือเปรี้ย แบบ
โอ้ยป๋อเข้า
อ๋อ
อ๋อแบบพุดดิ้ง
ครัว
อะไรกินไม่เป็นแล้วช่วยป้อนหน่อยได้ไหม
เข้าครัว
แล้วก็ป้อนน้องเล็กก็ตาหวานช่ำ
แต่หยิบเมื่อกี้เหมือนแบบให้อาหารกูเหมือนกันนะไม่ได้เป็นการป้อนนะที่เขาทำท่าเมื่อกี้
ให้หันนกวะ
เอ๊ะกลัวไม่ใช่นกด้วย
เนี่ยแหละซีนประทับใจซีนนี้เลยเหมือนแบบหวานหวานหวานช่ำ
ชอบซีนนั้น อ่ะ
ที่สุดละ
เราต้องเก็บไปใช้บ้างนะ
อะไรป้อนอาหารนกเหรอ
เอา
ไม่โทษนะ จะให้เขาไปใช้กับใคร อ๋อ
อ๋อทาร่า
ทาร่า ใช่ทาร่า
ต่อไปค่ะ
พี่แจนค่ะ
ทำไมพี่แจนชอบซีน
คิดนานเปลี่ยนคน
กูเองค่ะ
มาตรงนี้ดิมึงมีไหมอ่ะ
อ๋อมีไหม พี่ฝ้ายชอบซีนที่พี่ฟิล์มโยนไพ่ไปค่ะ มันรู้สึกว่าแบบ
เคลี้ยงใส่หน้า
มันรู้สึกว่าแบบว่า
ไม่คุยยังพ่อ
นี่ โยนเหยื่อให้แล้วจะงับไหมล่ะ
เออ
แต่งับนะก้มหยิบ
แต่เขาทิ้งเบาๆนะเขาแค่นี้แค่ปล่อยเบาๆ
ใช่
แล้วก็ปล่อย
ปล่อย
แล้วก็ก้มหยิบขึ้นมาเลยจ้าอย่างนี้ชอบซีนนี้
ของฉันชอบซีนที่พี่ฟิซีนแรกเลย ที่พี่ฟิล์มอ่ะวิ่งไปเก็บต่างหู ให้กับคุณสองเหมือน
เป็นฮีโร่
ใช่เป็นฮีโร่ของเขาใช่ฉันมีความฉันแบบว่า
คุณฮีโร่ไง
จะโดนมีดบาดไม่ฮีโร่นะ
เอาก็ไปช่วยไงมันก็ต้องบาดเจ็บบ้างดิ
ไม่ตอนแรกยังไงที่เขาไปวิ่งกันในป่าไงป่าสนน่ะ
ก็ต้องบาดเจ็บไหม
ก็เขาไป
เขาไปช่วย
ก็ไปช่วย
เขาไปช่วยชีวิตไงเขายอมเจ็บตัวเพื่อเธอเลยนะอย่างเงี้ย
ไง
ตอนนี้อันนี้ไปเก็บ
ฉันไปเก็บมีดมาแทงเธอ
ตามหูนะ เฮ้ย
โอ๊ย เดี๋ยวนี้เล่นเดี๋ยว
นักแสดงนักแสดง
นี้เล่นเดี๋ยวนี้เล่น
อ่า
ของฉันชอบซีนนั้นูใช่
ซีนตังห
อ่า
ฉัน ฉันชอบซีนต่างหู เพราะว่าฉันมีความรู้สึกว่าอุ๊ยเหมือนเขาเรียก destiny อ่ะ
อ่า
ผมลิขิตนะ
นี่ นึกไทยไม่ออก
นึกใช่นึกภาษาไทยไม่ออกจริงๆนึกภาษาไทยไม่ออกจริง
เนี่ยแล้วเวลากูทำเป็นแบบนี้มาว่ากูว่าคุณนึกภาษาไทยไม่ออก
โทษนะคะพ่อขุนรามจะด่าพวกมึงสองคนค่ะ
โอ้โหอีภาษาไทยล้วน
เบิล
กลับแล้ว
กระเบ้า
อ๋อ
มาไง
ตอนแรกอะคุณจะเติมเฮาให้แล้ว
อันนั้นมันร้านค้า
อย่างนี้แสดงว่า อะไรนะคุณสองอะตกหลุมรักคนแรกปะเป็นคนตกหลุมรักคนแรก
ฉันว่าพี่ฟิล์มมาตกหลุมรักคุณสอง
คุณสองตกหลุมรักจริง
เธอเอาตอนโตเหรอเธอเอาตอนเด็ก ถ้าตอนเด็กอะฉันว่าทุกคนเลยสามคนพร้อมกัน
โอเค
มันอาจจะมีแบบว่าอะไรที่ทำให้แบบมีความรู้สึกว่ารักคนนี้ตั้งแต่เด็ก
ใช่
ไม่งั้นคุณหนึ่งไม่ไว้ใจพี่ฟิล์มขนาดนี้
อ่ะส่วนฉันน่ะฉันชอบซีนนี้ค่ะซีนที่พี่ฟิล์มดูรูปอยู่แล้วก็คุณสองมา
อ๋อเป็นการแบบร้องไห้
แล้วก็ร้องไห้แล้วก็เกือบจะปะเขาให้แล้วเกือบจะมี kiss scene แล้ว ตอนแรกกูงงมากว่าหุยมันกำลังมีความสุขกำลังโกรธพี่ฟิล์มกำลังโกรธพี่ฟิล์มมาโกรธเลยโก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 เสร็จปุ๊บเศร้าร้องไห้เสย
ไม่ได้ยินด้วย
เขาประมาณว่าจิตหลุดไปแล้วไงหูดับไปแล้วมันอยู่ในภวังค์
อยู่
ภวังค์
แล้วพอเจอคุณสองร้องไห้ปุ๊บ
เฮ้ย
ปลอบใจเลย
อย่าให้
เกือบจะ
เลยไม่ได้หรอ
ไม่ได้อะต้องไปกินพุดดิ้งก่อน
อ๋อ ก็ชอบซีนนานเธอมันแพรวพราวอ่ะเธอมันแบบเร่งจบเกมมา
ก็ใช่
เอาเป็นว่าจอยม่วนมากเรื่องเนี้ย ก็ยังไงคะสำหรับใครที่อยากดูเรื่องวิมานสีทองคะติดตามได้ที่ไหนคะแม่
ช่องวัน31ค่ะ วันจันทร์อังคารเวลา 20:30 น
อุ้ยเลิศมาก
หรือดูย้อนหลังในที่
แอป oneD
ยา
Original
จ้าถ้าใครไม่ได้ดูเรื่องนี้บอกเลยว่าเธอพลาด
พลาดมากจริงฉันดูตอนแรกฉันมีความรู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันดำเนินเร็ว
เร็วมาก
เร็วมากแล้วมันน่าติดตามมาก เปิด EP แรกมารู้สึกหูไม่ง่วงเลยแม่ลุ้นทุก
จริง
ลุ้นทั้งเรื่อง
จริง
แบบหัก
กูตื่นเต้นมาก
ไม่งั้นแม่ไม่ react ตลอดเรื่องขนาด
ใช่ เอาเป็นว่า
แต่ อยากให้ไปดูในแอป oneD พอรู้สึกว่ามันจะมี uncut ค่อนข้างเยอะ มันจะมีฉากอะไรแบบอะไรที่มัน on air ในช่องปกติ
มากกว่านี้ใช่ไหม
ไม่ได้ ใช่
น่าสนใจ เอางี้ดีกว่าใครอยากให้เรา react เรื่องนี้ต่อไหมถ้าอยากให้ react เรื่องนี้ต่อคอมเมนต์บอกหน่อย เราจะได้รู้ว่า
ถล่มมาเลย
ต้องทำตัวยังไงอะไรอย่างนี้
ฝากแม่ๆทุกคน
ด้วยละกันค่ะ
ค่ะ
ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้พวกเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ในปีนี้ของพวกเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย